สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้ แกงเห็ดฟางนะคะ หรือว่าแกงเห็ดเฟืองล่ะค่ะ นี่มีหอยเดือน้ำค่ะตัวหนึ่งนะคะ แกงใส่ข้าวเบือเด้อค่ะน้ำเหนียวๆนะคะพี่น้อง ใส่ผักอีตูค่ะ แล้วก็มีส้มโมงนะคะ มากับข้าวเหนียวแต่ว่า บ่กินกับข้าวดอกค่ะเพราะว่าเพ็กกินข้าวอิ่มแล้วนะคะคิดอยากซด แกงเห็ดฮ้อนๆเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆนำกันกับเพ็กเด้อค่ะ อืม แซ่บ แกงเองแซ่บเองค่ะ แกงเห็ดเฟืองเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นแกงเห็ดเผาะค่ะ อืม หอมน้ำปลาแดกน้ำค่ะพี่น้อง แซ่บ อืม ตักมาสองตัว บ่เคยแกงใส่หอยเดือจักเทื่อค่ะพี่น้องก็เลยลองแกงเบิ่งนะคะ อืม อืม แซ่บคัก หอมผักอีตูค่ะ อืม หอยเดือเพิ่นก็จะออกขมๆเนาะค่ะพี่น้อง เพ็กเลยว่า ลองเอาหอยเดือนี่ มาแกงใส่แกงเห็ด มาแกงใส่เห็ดค่ะว่ามันจะเป็นรสชาติแนวใดเด้อค่ะ คือจังเอามาแกงใส่เห็ดแล้วรู้สึกว่า จะบ่ค่อยขมซ้ำเฮาเอามาต้มจ้ำแจ่วกินนะคะพี่น้อง แซ่บค่ะเออ บ่กินข้าวค่ะพี่น้องเพราะว่าอิ่มแล้วนะคะ อืม อืม เห็ดเฟืองก่อนหน่อยๆจั่งสิแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเอามาแกงก็แซ่บๆมาเด้อค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับเพ็กค่ะ เมนูคือใหญ่อีกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ป๊าด ผุ่นออกมาเบิดเลยค่ะ หอยเดือ หอยเดือแม่นบ่ค่ะพี่น้อง อืม หรือว่าบ้านพี่น้อง เอิ่นว่าหอยหยังค่ะ แซ่บอีหลี จิ้มเลยค่ะ ไปย่างตลาดไปพ้อเห็ดเฟือง ก่อนหน่อยๆเป็นตาหักค่ะแกงแซ่บได้ค่ะซ้ำหนึ่ง ไปหาแกงกินเด้อค่ะพี่น้อง สดฮ้อนๆเข้ากับบรรยากาศค่ะค่ะอากาศ ลมหนาวนะคะ ทางบ้านพี่น้องหนาวหรือยังค่ะ ทางอำนาจเจริญหนาวคัก แซ่บคัก กินบ่ปากบ่เบาเลย อืม เหลือแต่น้ำค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ เอาหอยเรือใส่มาสองโตแล้วก็ เอาไว้ให้บ่าวเชนเพิ่นกินน้ำนะคะ ป๊าด แกงเห็ด เป็นอิหยังที่มักคักค่ะพี่น้อง สดอีกก่อนจะค่ำ ตำข้าวเบื่อใส่น้ำ พี่น้องบางคนก็สิถามเนาะค่ะ ข้าวเบื่อคืออีหยังก็คือข้าวสารนั่นแหละค่ะ ข้าวสารเหนียวข้าวเหนียว เอาไปแช่น้ำค่ะแล้วก็มาตำให้ละเอียด แล้วก็เอาลงไปใส่พร้อมแกงนะคะจะเป็นเหนียวๆนะคะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ อากาศหนาวแล้วกะให้พี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อค่ะ อากาศหนาวลมพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ